ไปเนี่ยมันไม่คุ้มกับภาระหนี้นะคะที่เขาควรจะได้เนี่ยเขาก็จะมาประมูลแข่งสู้ราคา ดังนั้นเนี่ยการประมูลในกรมบังคับคดีเนี่ยนะคะมันก็ถ้ามันเป็นทำเลที่ดีเนี่ยมันจะมีการแข่งขันราคากันค่อนข้างดุเดือดเลย เพราะฉะนั้นจากแทนที่เราเนี่ยจะได้ทรัพย์ราคาถูกนะคะเผลอๆเนี่ยอาจจะได้สูงกว่าราคาตลาดหรือราคาที่เขาขายกันปกติโดยทั่วไปด้วยซ้ำทำไมครูส้มถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าครูส้มเคยเป็นหนึ่งคนในนั้นค่ะ ที่ไปประมูลแข่งนะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะณราคาตลาดของทรัพย์นั้นน่ะน่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก 700,000 ไม่เกิน 750,000 ค่ะ แต่ว่าตัวของครูส้มเองเนี่ยประมูลนะคะ ไปตอนนั้นเนี่ยเนื่องจากมันแบบสถานการณ์มันแข่งขันดุเดือดอะค่ะ ก็เลยประมูลไปสูงถึง1,500,000 บาทนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าแบบเป็นราคาที่สูงกว่าราคาของทรัพย์ณตอนนั้นไปค่อนข้างประมาณกับ2เท่าเลยนะคะ จึงทำให้ครูส้มเนี่ยคือไปประมูลนะคะ เพื่อซื้อทรัพย์เนี่ยแค่ครั้งเดียวค่ะ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าแบบคือมันควบคุมราคาได้ค่อนข้างยาก และถ้าเป็นทำเลที่ดีเนี่ยโอกาสในการที่เราจะได้ราคาต่ำเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยมากเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันแบบอยู่ในทำเลที่ดีเนี่ยมันมักจะมีเจ้าถิ่นนะคะที่เขาเฝ้ามองอยู่แล้ว แล้วเขาก็จะมาประมูลแข่งอยู่แล้วค่ะ แต่ทีนี้นะคะครูส้มได้เทคนิคใหม่ค่ะ นั่นก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปประมูลแข่งเลยค่ะครูส้มสามารถซื้อทรัพย์นะคะ ที่อยู่ในกรมบังคับคดีที่เราเรียกว่า NPL เนี่ยได้โดยที่ไม่ต้องไปประมูล และสามารถซื้อได้ต่ำกว่านะคะ ราคาตลาดเนี่ย 50-70% เลย เพราะว่าอย่างล่าสุดนะคะครูส้มซื้อทรัพย์หนึ่งนะคะ มูลค่าหนี้เนี่ยอยู่ราวๆประมาณ2ล้าน8ค่ะ แต่ว่าครูส้มสามารถนะคะใช้เทคนิคพิเศษนะคะ จากประสบการณ์ที่ลงทุนมา 16 ปีเนี่ยซื้อนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปประมูลเนี่ยได้ในราคา 1.25 ล้านบาท และมันจะจบปัญหานะคะ ในเรื่องของการที่เราเนี่ยต้องไปฟ้องขับไล่นะคะสำหรับเจ้าของที่ไม่ยอมย้ายออกให้ง่ายๆอะค่ะ อย่างที่เป็นข่าวเนี่ยบางทีก็ต้องฟ้องขับไล่ปี 2 ปี หรือบางทีอาจจะเกิดนะคะ แบบความไม่พอใจกันแบบอันนี้ก็แบบเลยเถิดไปถึงขั้นแบบอาจจะมีการแบบทำร้ายกันหรืออะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ตัดประเด็นปัญหาไปได้เลยนะคะ และข้อที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่สามารถทำได้ด้วยก็คือครูส้มยังสามารถนะคะ ซื้อทรัพย์ที่อยู่ในบังคับคดีแบบที่ไม่ต้องไปประมูลเนี่ยแล้วยังสามารถใช้เครดิตในการกู้ซื้อ